ถามแกได้เลย
คือตาสอน
ไม่
โอ้ ตาหาบ
สเร
สเรอ
ค่ะ
ตาหาบ
ตาหาบตื่นเต้นดีค่ะ ตอนนี้ท่านอายุ 101 ปี
101
ค่ะ ท่านมีลูกทั้งหมดเจ็ดคน
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้วสอง ตอนนี้เหลือห้า
ใช่
ค่ะ
อาจารย์ไปหาแล้วใช่ไหม
ไปหามาแล้วค่ะ ไปสัมภาษณ์มาแล้วค่ะ ท่านก็จะเล่าอะไร เล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยให้ฟังค่ะ ชื่อคุณตาหาบค่ะ แต่ตอนนี้ท่านก็เห็นว่าลูกหลานก็ ท่านจะไม่มีเอกสารอะไรค่ะ แต่ท่านพอจำได้ แต่ตอนนี้ท่านก็สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เห็นว่าพอวันที่ไปหา หลังจากวันนั้นท่านก็ป่วย
ค่ะ
ทีนี้เลยไม่ได้เข้าไปสอบถามข่าวคราวท่านเลยค่ะว่าท่านเป็นยังไงบ้าง
តែស្រុកយើងគេដឹងមានយាយគុណ
ตาสอน
គុណក៏ដេញ
ลูกคนโตก็เท่าไหร่ 79 79 77 60 กว่า ใช่ค่ะ
มีอะไรเราไม่มีอะไร
ชอบสังเกตคนใหญ่เราเนี่ย
ความคลาสบานใหญ่